คิดหมด ไอ้เหี้ยเลย
อุ้ย ไวโอตาย ได้หมดเนี่ย ได้ ได้อยู่ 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 ได้อยู่
เออ
บาวดัมวะ เล่นน้อง Thane ดีกว่า ไม่ได้เล่นนานแล้ว ทุกตัว ไฟเตอร์ทุกตัวแหละ แพ้ไฮยาเตะ เดี๋ยวเดินออกมา อย่าเพิ่งเคลียร์ อย่าเพิ่งเคลียร์ ให้มันเดินออกมาก่อน เออ แตกได้เลยเนี่ย
มึงสวยจัด
กูรอ กูรอบาวดัมงัดกูไปข้างหลังเลย พองัดกูไปกูไถกลับมา เอาเปล่า เอาเปล่า ลิน ลินดุยมา ลินดุย ป่าเราก็มา
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย นี่ โอ้โห กูไถมา กูไถ กูไถลินดุยมา เพนเอามอย จะตายแล้ว โอ้ ไม่
เปลี่ยนหายแล้ว
โอ้โห อย่างโล
ได้แล้วนะ
ลินดิสไม่ตาย อ๋อ ลินดิสตาย ลินดิสตายได้อยู่ เล่นเทนี้ต้องดัก เอานี่ไปกิน
เดดิสอยู่นี่
อุ้ย เกือบตุย
เดดิสเจ็บอยู่ โดนไปสองข้อ
เอ๊ ยังเจ็บอ่ะ
เอาใช่ไง ไม่ขยันงัดมึงจังวะ
เออ ต้องไปเอาไอ้นี่วะ มังกรเล็ก เดี๋ยวมันจะได้เยอะเกินไป โอ้โอ้ โอ้ย แต่มีพาสซีฟอยู่นี่วะ เอาได้เนี่ย เอาได้เนี่ย
ได้โอ้ยไฮยาแม่งไปเอาหลังป้อมเร็ววะ
ได้วะ คีซี่เป็นงานเนี่ย หายหมดปะ
หายหมดเหมือนกันตรงเนี้ย
มังกร มังกรเล็กแน่ๆ มันเล็งมังกรเล็กอย่างเดียวเลย ถ้า
กะรวย
ห้าห้านาทียังวะ
ห้าทีแล้ว มึงไถ่มึงไปเถอะนะได้ป้อมแล้ว
ไวโอฟิก เกือบตุย เทนแข็งอยู่ในป้อม
แต่เลนหายไปแล้วนะ
อุ้ย ชิบหายละ โอ้ย อาเลนขึ้นมาอาเลนขึ้นมาถอยเลย
อเลนไป
ถอยเลย กูไม่น่ารอด
ได้กลาง
เออ พอ พอฝั่งตรงข้ามแม่งฟิกว่าต้องเอามังกรเล็ก มากๆนี่คือจับทางง่ายจัดเลย มันแพ้ มันไฟแพ้มังกรเล็กหลายรอบแล้ว
มันก็ยังจะเอาต่อนะเฮีย
ใช่ มันก็พยายามจะเอา ชึบ งัดกูอีกละขยันงัดกูจริงๆเบลดัม เจ็บอยู่ตินดิส งัดกูอีกแล้วเบลดัม
เลนไปนะ
อืม
นะอันหนึ่งอยู่นั่นนะอันหนึ่งเติมอันหนึ่งเติม มันโดดแล้วใช่ไหมนะ
โดดแล้วโดดแล้ว เจ็บอยู่อ่ะ
ตายแล้วกูเติมกลางแล้ว
เกือบตุยเกือบตุย ไม่บิดโหสวยจัด ได้อีกตัวปะเนี่ย เอออย่างเอา หนีไปเพื่อน โอ้ยกูรำคาญไอ้นี่ว่ะ <laughs> เอาได้
เอาเลยเลยกูไปกันล่างแล้ว กลางคลิปเข้า
เอ้ยลินดิสอยู่นี่ ลินดิสไม่มีพันนิด
ใช่มันพันนิดบูไปแล้ว
ใช่มันพันนิดบูไปแล้ว
ระวังนะมันเยอะกว่านะ
กูหนีอยู่กูหนีอยู่ เพื่อนเราเอาต่อปะเนี่ย กูดึงหลังอยู่อะ ไม่น่ารอดว่ะ เมื่อกี้เพนมันโดนมันเปิดดาร์กคนเดียวแล้วมันโดนตอดเลือดไปเยอะไปเล่นไม่ได้ต่อไม่ได้
กลางเลย
โอ้เจ็บว่ะ
ไกอาใช่ไหม เนี่ย
ชิบหายละหลังจากนี้น่าจะตุย โดดละโดดละ ได้นะได้หมดนะ สวยระวัง ระวังลินดิสออกพุ่มมายิง
ดิดอยู่ดูน
เพนไล่อยู่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนโดนโดน
ลินลินดิสลินดิสอ้อมลินดิสอ้อม ชิบหายละ
กูโดนกูโดน
อือหือ ไม่น่ารอดว่ะ
เหี้ยลิงไม่ตาย
อะไร ตายเนี่ย โดนสวนว่ะ
ไอ้อะไรวะเนี่ย
รอเคลียร์คีปได้อยู่ ทันทัน ถ้าเข้าไปนะไม่ทันนะ คีปคีปก่อนสวย ต่อได้เว้ยเพนมา ไม่ใช่เพนนะ
คิวคิวคิว เชี่ยยืนอย่างนาน
เฮ้ยอย่าไปวัดใส่มัน อย่า toxic ได้ไหม
จบแล้วทันปะวะ
ไม่ทันไม่ทัน
สิบ เก้าวิ
มามาเอา dark ดีกว่า ไม่ทันไม่ทันยังไงก็ไม่ทันกว่า creep จะเดินไปถึงอะ
อันติอะไรมันทูลเมดไหม
ไม่รู้อ่ะ มันแรงแล้วด้วยสอง carry อ่ะ
เหี้ยแรงเกิน
มันไอ ลินดิสมัน item สุดแล้วเพื่อน ต้องแยกไม่ได้ละ คือมึงโดนลินดิสตัวแตกได้เลยอะตัวบางอะ
อืมไม่ใช่กูไม่ใช่ตัวบางนะไอ้เหี้ย
ลินดิสจะตายลินดิสเกิดเพื่อน เฮ้ยไอ้นี่ก่อน
เจ็บอะ
เราเจ็บเหมือนกันเราเจ็บหมดเลยเราเจ็บหมดเลย
ปล่อยมันได้ปะคลิปเข้าคลิปเข้า
กูว่าถอยไม่ได้
โอเคคลิปรอ
รับ damage มาหมดแล้ว ลินดิสด้านล่างอยู่
ต้องเคลียร์คลิปอ่ะ
เออลินดิสอยู่ข้างล่างตัวเดียวอ่ะกูอยากให้เพนไปล้วงลินดิสสักที
เอ้ยมึงมึงต้องมาช่วยข้างบนวะ
แป๊บนึงได้ลินดิสได้ลินดิส บนน่าจะแตกแต่กันล่างได้อยู่ กำลังไป
คลิปหมดคลิปหมด ไอ้เหี้ย
อุ้ย ไวโอตาย ได้หมดเนี่ยได้ได้อยู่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 
เออ
เหลือใครอ่ะเหลืออาเรน
หมดเลยหลับไปขนาดนั้น
จะเอ็นหรือจะเปิดบ้าน หรือจะเปิด dark
ดาร์กก็เอาชัวร์
ล่างมีคนเกิดทันปะ
น่าจะทันปะ ว่าคลิปชนอีกเวฟหนึ่งอ่ะ
ทันทัน
เอ้ยคลิปหน้าบ้านคลิปเราชนะอยู่ รถรถถังสองคัน
ลินดิสอยู่พุ่ม กูไล่อยู่ ได้หมดเนี่ย ลินดิสรอดปะลินดิสตุยแล้ว
เอาอันนี้หน่อย
โดนฝังอยู่
กูดึงมานี่แล้วกูดึงมาแล้ว ดึงไหมแล้วเพื่อน
ไล่อยู่
จบได้นะจบได้
จบได้ มีคลิปมีคลิปรถถังคันนึง เดี๋ยวต้องแทงให้คลิปตัวนี้หนึ่งที
กลางก็คลิปก็จะเข้า
จบได้ละ ไปไปเข้าดีรถถังรถถังรอใครตาลิบิน
เอาเยี่ยเพนพาไปไหนวะ
เพนมันตามไหมนี่ <laughs> มัน มันเกาะมัน
ไอ้
อาเลนมันเกาะเพนไงเออแล้วเพนมันวิบวับพอดี
มันเกาะเพนนี่ ไอ้เหี้ยแล้วเพนก็เข้า